ครับสวัสดีนะครับชาวกระทู้ทุกท่านนะครับก็วันนี้จะให้ความรู้นะครับเรื่องของบริโภคปศุสัตว์ยังไงจึงจะปลอดภัยนะครับ ก็ฟังพี่ไปนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติตามนะครับแล้วบอกกับคนข้างๆเคียงๆด้วยนะครับอย่างคนรักท่านพ่อแม่ลูกก็สามารถจะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยได้ครับ อ๋อไม่จริงหรอกครับอันนี้นะครับเพราะว่ายาปฏิชีวนะที่อยู่ในสัตว์เนี่ยมันคือคือมันไม่ได้เป็นอยู่ตลอดกาลนะครับถ้าเกิดว่ามีสัตวแพทย์ผู้คุมฟาร์มที่ผมบอกนะครับเขาใช้ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตกค้างอยู่นี่นะครับพวกนี้เนี่ยไม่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 ทำให้อันตรายถึงชีวิตแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือเวลาผ่านกระบวนการความร้อนเนี่ยเวลาเราปรุงเราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยาพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะสลายตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันมันมีปริมาณมากนะครับมันจะมีตกค้างมาบ้างแต่ว่าในเรื่องถึงอันตรายถึงสะสมถึงชีวิตเนี่ยก็คงจะคงจะไม่ใช่ครับแต่จะเกิดปัญหาในพวกอาหารสุกๆดิบๆนะครับอย่างเช่นลาบเลือดลู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ากินสุกนะครับ รับรองว่าไม่ไม่เกิดแน่ สำหรับเรื่องนี้นะครับกรมปศุสัตว์เราเนี่ยได้ดำเนินการมานานแล้วนะครับหลายปีแล้วในเรื่องของสารตกค้างหรือว่าเชื้อดื้อยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราได้มีการสุ่มตรวจนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของโรงเพื่อส่งออกนี่ครับเรามีสัตวแพทย์เราเรียกพนักงานตรวจเนื้อของกรมปศุสัตว์เนี่ยดูอยู่เราก็ไปประจำโรงโรงงานที่ส่งออกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ได้สินค้าเนื้อสัตว์ที่มีมาตรฐานได้สุขอนามัยทำให้เราเนี่ยสามารถจะส่งออกสินค้าด้านปศุสัตว์เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านนะครับประเทศที่สั่งซื้อสินค้าจากเราเนี่ยในด้านของปศุสัตว์เนี่ยที่ใหญ่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศสหภาพยุโรปนะครับทั้งยี่สิบเจ็ดประเทศเนี่ยรวมทั้งประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในประเทศในตะวันออกกลางรวมทั้งประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยก็เชื่อมั่นในเรื่องของมาตรฐานคือมาตรฐานเราเนี่ยถ้าเกิดในเอเชียเนี่ยเราอันดับหนึ่ง อันนี้คืออย่างนี้ครับในเรื่องของการเจอเชื้ออะไรต่างๆมันต้องมีการสืบมาสืบสอบว่าไปเจอในกระบวนการอันไหนนะครับเพราะปกติเนี่ยเชื้ออีโคไลเนี่ยเป็นเชื้อที่อยู่ในปกติของลำไส้คนและสัตว์ตามปกติอยู่แล้วนะครับส่วนซัลโมเนลล่าก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ไปเจอเนี่ยนะครับต้องมีรายละเอียดนะครับว่าขึ้นอยู่ว่าไปเก็บที่ไหนเก็บอย่างไรนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเนื้อไก่มาจากโรงฆ่าสัตว์นี่ดีแล้วแต่การขนส่งไม่ดี ไปถึงเนี่ยอาจจะติดเชื้อในช่วงนั้นก็ได้หรือว่าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมีการทำหีบห่อแพ็กเกจนะครับอาจจะไม่ไม่สะอาดอาจจะเกิดเชื้อขึ้นได้แล้วก็เชื้อพวกนี้มันก็ทวีคูณขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุนะครับในทางวิทยาศาสตร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเรามีการตรวจสอบอยู่แล้วว่าเนื้อออกมาจากโรงงานในต่างๆเนี่ยมีการตรวจสอบในเรื่องของเชื้อพวกนี้ที่ส่งตรวจที่กรมปศุสัตว์อยู่แล้ว ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับคนในเมืองเนี่ยอาจจะมีทางเลือกดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับก็คือตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซึ่งอันนี้ก็ดูง่ายนะครับดูได้เลยว่ามันมีที่มาที่ไปบริษัทอะไรแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีในเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า ไก่หรือหมูอะไรที่คุณซื้อมาเนี่ยมันมีบาร์โค้ดมีอะไรเนี่ยมาจากไหนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตลาดสดหรือว่าตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอแนะนำนะครับอันแรกเลยคือดูเขียงเลยนะครับว่าเขียงนี้เนี่ยมีความสะอาดดูดีหรือเปล่านะครับมีเครื่องหมายของโครงการเขียงสะอาดของกรมปศุสัตว์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไปพิจารณาดูอย่างเช่นว่าดูเนื้อนะครับเนื้อนี่มันสีแดงผิดปกติหรือเปล่าใช้นิ้วจิ้มลงไปดูเนี่ยนะครับมันแข็งหรือเปล่ามันมันไม่มีความอ่อนนุ่มเลยหรือว่ามีกลิ่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถจะสังเกตได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรสหกรณ์ทำนี่คือเรื่องของอาหารศึกษาก็ต้องมีโครงการประชาสัมพันธ์นะครับให้รู้ว่าเลือกซื้ออาหารประเภทเนื้อสัตว์ยังไงจึงจะปลอดภัยที่ไร้สารตกค้างและไร้สารเด้งเนื้อแดงครับ ข่าวลือต่างๆออนไลน์เนี่ยที่มาจากอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยน้องๆอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับส่งแล้ว forward กันไปเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะครับอย่างเช่นข่าวลือพบหมูไก่เป็นเอดส์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทางสัตวแพทย์ในโรคเอดส์ไม่มีนะครับ แล้วก็ ครับแล้วแล้วก็โรคสัตว์สู่คนเนี่ยที่อยู่ในสัตว์พวกนี้เนี่ยก็มีน้อยเพราะนั้นเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบก่อนให้ชัดเจนก่อนจึงจะส่งไปถ้าท่านส่งไปเท่ากับช่วยสนับสนุนให้มีความเชื่อผิดๆเนี่ยผิดกันต่อไปนะครับ ก็ฟังพี่ไปนะครับ